พี่น้องเอ้ยตอนนี้เด้อเพราะว่าพอมันผ่านหน้าหนาวเข้าไอ้พอมันผ่านหน้าฝนเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวเราก็เลยได้ทำการอุ้ยดอกไม้สวยมากเราได้ทำการเปลี่ยนดอกไม้ให้เขาอ้วนแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับทุกคนว่าเราจะสามารถเปลี่ยนดอกไม้ให้น้องอ้วนตามฤดูกาลซึ่งตอนที่มันเป็นหน้าฝนดอกไม้ไม่ก็สวยตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วดอกไม้มันสวยมากพี่น้องผมก็เลยทำการเปลี่ยนดอกไม้ให้เขาอ้วนเพื่อให้มันสวยงามนี่ตรงนี้คือเมื่อวานนี้ไปซื้อมาแล้วไปซื้อมาเยอะมากแล้วก็เยวันลงให้เท่านี้เพราะว่าเยวันตั๋วมาซื้อมาเกือบเจ็ดสิบต้นเยวันลงให้เท่านี้หนึ่งวันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เยวันโกงดอกไม้อีสากว่าโกงฮอดดอกไม้ร้านน้อยว่าเงืดว่า เยวันแตงเอาได้นี่สั่งซื้อดอกไม้เจ็ดร้อยแปดร้อย ให้เท่านี้เนาะ พี่น้องเอ้ยตอนนี้คืออย่างที่บอกนะครับว่าเราจะต้องเปลี่ยนดอกไม้ให้น้องอ้วนตามฤดูกาลเพื่อที่จะให้สวนของอ้วนสวยอยู่ตลอดกาลนะครับแต่ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าดอกที่เราซื้อมาลงผมซื้อมาลงเนี่ยคือดอกอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้คุณยายเป็นคนแนะนำอุ้ยเสียเสียขึ้นน่ารักเถอะวะเอาคุณยายพูดไปเลยจ้ะว่าเราซื้อดอกอะไรมาลงให้เขาอ้วนบ้างนี่ทุกคนสวยมากเลย
ดอกเบญจมาศ
อันนี้คือเบญจมาศใช่ไหมเฮ้ยเบญจมาศสวยมากเลยนะอันนี้ผมซื้อมาต้นละร้อยยี่สิบบาทนะคะแต่ว่าต่อไปต่อมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นรู้จักบักเขาเจ้าเพิ่นได้ลดให้เหลือร้อยหนึ่งซื้อมาสองต้นเบญจมาศทางเขาสองต้นเป็นสีเหลืองนี่พี่น้องสีเหลืองสองต้นนี่คือเบญจมาศไทยอ้วนสองต้น
บานชื่น
อันนี้บานชื่นบานชื่นไม่จากสี
มีสาม
ใช้สามสี
เอ้ยสี่สี
ในสี่สีมีอันนี้สีอะไร
สีชมพู
อันนี้สีชมพูสีเหลืองอันนี้สีขาว
สีเหลืองสีขาว สีส้ม
แล้วก็สีส้มนะ
หนึ่งสองสาม
ไม่ค่อยชอบดอกสีส้มเลยยายมันดูตอแหลเกินไปเอาออกได้ไหมฉากชอบชอบดอกสีเหลืองอ่ะเห็นไหมในรูปสารมีมีดอกสีเหลืองเห็นไหมเนี่ยยายเอาออกได้ไหมเอาออกได้ไหมสากไม่โอเคแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวสากจะลุกขึ้นมากัดทิ้งหมดเลยนะสากนอนอยู่ลึกก็จริงแต่ว่าสากสามารถลุกขึ้นมาได้นะ
อีสากร่อนตรงนี้พี่น้องอีอีสากร่อนตรงนี้ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวดอกไม้ตรงนี้นะดอกไม้ดอกไม้ตรงนี้สีบานเร็วอู้จะแมนปลูกทีบ่า ซื้อไม้ตั้งหลายแหม
ที่จังได
นี่แหมแม่คือว่าปลูกชิดๆเอา
คิดบ่ได้เพราะว่ามันมีดอกสีสีม่วงหั่นเด้เห็นบ่น่ะมันลงเงาบ่ได้
แม่ก็มาว่างนะพี่น้องผมซื้อมาบักหลายต้นหนึ่งเยวันโกงตี
ว่างบ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิผุออกมา
พี่น้องเจ้าเบิงเด้อรอบๆนะเอาแม่มันคือหกแถวว่าอีอ้วนคือหกแถวข้างหลังนะ นี่เก็บออกให้อ้วนเนี่ยพี่น้องผมถามเนี่ยมันมันมันปลูกชิดบ่ได้ติหรือว่าแม่ผมตัวนี่พี่น้องเบิ่งสวนอีอ้วนเด้อ
บ่แม่ เพิ่นเพิ่นต้องเอาลงดินเพราะว่าถ้าเอาว่างแต่กระถางมันสิเหี่ยวไว้บัดนี้มันลงดินบ่ได้มันมีต้นไม้เก่าน่ะอยู่เห็นบ่น่ะ
มันจริงไหมทุกคน
จริง
ไม่จริงหรอก
ผู้ใดบ่จริงสิตี
คือบอกดอกกระถางมาว่างโชว์ซื้ออะซื้อไม่อ้วนน่ะ
มันบานก็จัง
มึงเป็นแค่ผักบุ้งมึงอย่ามาใกล้ลูกกูนะ ออกไป นั่นแหละทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตอนมันบานนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอไปทะเลาะกับยายวันก่อนเรื่องขโมย เรื่องขโมยดอกไม้ผมไปให้ดอกไม้อ้วนไว้ที่อื่น บูยฝนกระตกพอปอแปะปอแปะปอแปะซุ่มนี่สูจะแมนมีความสุข
เอาเข้าบ้านไหมเนี่ย
เหนียวเหนียวชอบกินผักบุ้ง แม่ลุ้มยังนี่แม่ แม่บักเหนียวมึงเอ้ยยายเตรียมไปให้มึงแล้ว
ยายสิปลูกบักเงาะ
โอ้เหนียวชอบกินผักบุ้ง โอ้ยอ้วนเอ้ยแม่ฮะต้องซื้อของเล่น ผู้ใดที่ส่งของเล่นมาว่างให้อ้วนมองนี่ประดับหินกับส่งมาเด้อพี่น้องเด้อบุญไว้สตอรี่เด้อ
เหลือกุ้งตัวเดียวนึงเด็กน้อยที่นั่นมาลักมาละ
เหลือกุ้งตัวเดียวเออมาหน่อยมาลักเดี๋ยวอาจจะแบบผมจะไปหาซื้อพวกกระตงกระต่ายใครมีไอเดียแบบไหนส่งมาบอกเราได้นะครับ ว่าอยากจะให้เราทำยังไงให้สวนอ้วนครับผมทุกคนสำหรับ อี พี นี้อายยกปิดกล้องแน่
ปีนี้สวัสดีค่ะ
ตาสวยจังเลย